วันนี้เดินฝ่าหิมะอีกแล้วจ้า Ta-da! Isen det direkte igjen. <laughs> ตอนนี้เท่าไหร่เนาะ 3 โมง 45 3 โมงแลงจ้า 3 โมงแลง 45 <laughs> สองเฒ่า สองเฒ่ามาเล่นกันอยู่ป่า
YouTube in action.
จ้ะ YouTube in action เพิ่นว่า อยู่หลังบ้านจ้า แถวๆ หลังบ้าน บ่ได้ไปไกลมื้อนี้ โอ้ย ย่างยาก ย่างค่อยๆ เอา ย่างบ่ทันตู้ฝรั่งจ้อย ลุงฝรั่ง สวัสดีเพื่อนพี่น้องที่รักแฟนเพลงทุกท่าน <laughs> แฟนเพลงว่าซั่น ร้องเพลงก็บ่เป็น ร้องแต่เพลงสรรเสริญพระเจ้าเป็น ร้องแต่เพลงสรรเสริญพระเจ้าเป็น ร้องเพลงธรรมดาบ่เป็น พระเจ้า พระบิดานิรันดร์ พระองค์เท่านั้น ที่ข้านมัสการ พระเยซู ผู้เป็นความหวังของใจ ข้าพึ่งอาศัย เชื่อในพระองค์เท่านั้น พระเมตตา หลั่งมาน้ำฝนชุ่มฉ่ำ เมื่อเดินในน้ำพระทัย ในป่ามีอยู่ มีกันสองเฒ่านี่แหละ มีลุงกับป้านี่แหละ มาย่างกัน อากาศมื้อนี้ราวๆ ประมาณ -3 -4 องศา บ่หนาวปานใดจ้า แต่ว่ามื้อเช้าหนาวอยู่ มื้อเช้าประมาณ -7 -8 แลงๆ มาแดดมี พอแดดมามันก็บ่ค่อยหนาวปานใด เบิ่งต้นไม้เพิ่นอุดมสมบูรณ์ สมบูรณ์งามงาม ต้นไม้เพิ่นขึ้นกันเรียงรายซ้ายอยู่ Ingen ser meg, se på meg, kjære.
Nå er du ferdig med det.
Nei, ikke feil. Jeg vet ikke, kjære, den er vanskelig å se denne sende direkte. Noen ganger vi tar den side, noen ganger er den andre veien. เมตตา มันย่างยาก คิดถึงเมืองไทย คิดถึงบ้านนอก คิดถึงท้องนาบ้านเฮา คิดถึงพ่อ คิดถึงแม่ คิดถึงครอบครัว คิดฮอด คิดฮอดอาหารไทย ผัก ผลไม้ ของกิน แต่ว่าบ่คิดฮอดอากาศปานใด มันร้อนโพด <laughs> อยากเอาหิมะไปไว้เมืองไทยเด้เนาะ แบ่งหิมะไปเมืองไทยแล้วก็แบ่งแดดจากเมืองไทยมานอร์เวย์ หลายๆ คือสิดีเนาะ สิดีหลาย โอ้ย แข็งแล้วมือ มือเริ่มแข็งแล้ว ใส่ถุงมือก่อน Stå i nærhet Jesus du er her. Så vakker, så hellig, bare du er Gud. Det er deg som jeg elsker. Mer enn tusen ord kan si. Med og med for hver en dag Gud blir mitt liv. Det er deg, det er deg, det er deg som jeg elsker. เฮ้ย ชาเดอ ชาเดอ Går vi ned? ตอนนี้บ่มีหยังจ้าบ่มี YouTube เฮ็ดมา3 เดือนแล้วล่ะจ้า แต่ว่าผ่านมา3 เดือนแล้ว ก็บ่ทันได้เงินปานนี้ <laughs> แต่ว่า ก็ เฮ็ดไปเรื่อยๆจ้า เพราะว่าคลิปเรามันบ่ดังเนาะ คลิปเรามันก็มีน่าเบื่อ มันก็มีแต่หิมะแล้วก็ ถ้าเฮ็ดกับข้าว ก็เฮ็ดบ่เป็นคือเพิ่น อ้ายย่อยๆ Sånn går vi ned nå. กลับเนี่ยย่างไปฮอดบ้านย่างสิย่างไปฮอดถึงบ้านละ <laughs> จักนาทีแล้ว แค่นี้แหละจ้า บ่มีหยังดอก สวัสดีจ้าทุกๆ คน โอ้ย บ่แม่นสวัสดีเนาะ ลาตั๊วเนาะ สวัสดีนะ ลากันเด้อจ้า ขอให้ทุกคนมีความสุขเด้อ ร่ำๆ รวยๆ ถูกลอตโต้รางวัลที่ 1 จัก 6 ล้าน 10 ล้าน เด้อจ้า จะได้มีเงินมีทอง ร่ำๆ รวยๆ กัน ถูกหวยกันถูกเบอร์ จ้า ชาเด้อ ฮาดา
Bye. God bless you.